โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QuartumJg นะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Zipper Biker พร้อมกับเจ้า Ninja400 ของลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้ไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับและอยากได้ท้ายโล่งๆนะครับเดี๋ยวเราพามาดูไฟท้ายเดิมก่อนนะครับ ไฟท้ายเดิมเนี่ยจะเป็นส้มธรรมดาเลยนะครับผม ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟท้ายในตัวแบบ MD นะครับมาพร้อมชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ต้องแปลงนะครับผมโอเคครับตอนนี้ทางพี่ช่างก็กำลังจะถอดตัวไฟท้ายเดิมออกนะครับ เพื่อติดตั้งในส่วนของตัวไฟท้ายใหม่นะครับ ตัวไฟท้ายเก่าเนี่ยพอถอดออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบ MD เข้าไปนะครับ บอกเลยว่าสว่างแน่นอนแล้วก็กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวพามาดูตอนติดตั้งไฟนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้สำหรับตอนที่เราเปิดไฟธรรมดานะครับผมยังไม่ได้มีการเบรกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างช่วยเบรกให้นะครับผมอ่าเบรกนะครับวันนี้ เวลาเบรกไฟมันจะกระพริบนะครับผมอ่าเป็นกระพริบกระพริบนะครับ เป็นระบบของไฟนะครับพอเราเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ก็จะเป็นแบบวิ่งแบบนี้ครับจะทำให้คนรู้ว่าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือไฟเลี้ยวขวาครับ อันนี้คือส่วนบริเวณด้านซ้ายนะครับ เมื่อเราเปิดเสร็จแล้วถ้าเราเบรกไปด้วยนะครับอ่ามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ามันจะกระพริบกระพริบนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามท้ายโล่งแล้วก็กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้สำหรับใครที่ต้องการท้ายสวยๆโล่งๆแล้วไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบ MD นะครับสามารถมาได้ที่ร้าน Zipper Biker นะครับ